สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel ช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือและให้กำลังใจ Channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดต่อไปนะครับผม ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ สื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนยันแบบเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ จะย้ายไปร่วมทีม อัลเอติฟาคนะครับ ยุตินะครับเส้นทางนะครับอาชีพของเขากับลิเวอร์พูลอยู่ที่ สิบสอง ปีนะครับ หลังย้ายจากทีมซันเดอร์แลนด์มาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ ยังออกมาเปิดเผยสถิติตัวเลขที่น่าประทับใจนะครับ ที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ทำไว้นะครับ ในช่วง สิบสอง ปีที่เขาเป็นผู้เล่นนะครับ ให้กับทีมลิเวอร์พูล จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสอง นัดเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อีกแค่ แปด นัดเท่านั้น เฮนเดอร์สันก็จะลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลครบ ห้าร้อย นัดแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันยังสร้างสถิติประทับใจนะครับ ด้วยการพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ถึง แปด รายการนะครับ รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ สถิติตัวเลขต่อมานะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ทำงานร่วมกันกับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลถึง สาม รายเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่นะครับ เซอร์เคนนี่ ดันกิส เบรนแดน โรเจอร์นะครับ และเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับ ถึง แปด ปีเลยทีเดียวนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ยิงให้กับทีมลิเวอร์พูลไปทั้งหมด สามสิบสาม ประตูนะครับ และทำไปถึง ห้าสิบแปด แอสซิสต์นะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ยังพาทีมลิเวอร์พูลนะครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ถึง สิบ รายการนะครับ และก็คว้านะครับ รางวัล พี เอฟ เอ Team of the Year มาได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับ ก็เป็นสถิติตัวเลขที่น่าประทับใจของจอร์แดนเฮนเดอร์สันระหว่างที่เขาเป็นผู้เล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับยังออกมาเปิดเผยภาพ สิบเจ็ด โมเมนต์นะครับที่น่าประทับใจของเฮนเดอร์สันระหว่างที่เขาเป็นผู้เล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับ ภาพแรกนะครับก็เป็นภาพวันเปิดตัวของเฮนเดอร์สันนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเฮนเดอร์สันก็ย้ายจากทีมซันเดอร์แลนด์มาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับผม ภาพที่สองนะครับเป็นภาพตอนเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเฮนเดอร์สันก็ยิงประตูแรกให้กับทีมลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์นะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมโบลตันนะครับ ภาพที่สองนะครับก็เป็นภาพนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นะครับลีกคัพที่สนามเวมบลีย์นะครับคนซ้ายนะครับก็เป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแอนดี้คาร์โลนะครับ ภาพต่อมานะครับเป็นภาพเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม นะครับผม ภาพต่อมานะครับก็เป็นภาพเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า นะครับเฮนเดอร์สันก็ยิงไกลเข้าประตูไปนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานั้นนะครับ ภาพต่อมานะครับเป็นภาพตอนปี สองพันสิบห้า นะครับเฮนเดอร์สันก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับขึ้นมาเป็น กัปตันทีมคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลนะครับแทนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับที่ย้ายออกจากทีมไปนะครับ ภาพต่อมานะครับก็เป็นภาพตอนปี สองพันสิบหก นะครับที่เฮนเดอร์สันนะครับยิงไกลนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ภาพต่อมานะครับก็เป็นภาพนะครับ ที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับฉลองนะครับในนัดเกมประวัติศาสตร์นะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับพลิกกลับมาเอาชนะทีมบาร์เซโลนานะครับในสนามแอนฟิลด์นะครับเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำนะครับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกไม่มีวันลืมตลอดชีวิตเลยนะครับ ภาพต่อมานะครับเป็นภาพปี สองพันสิบเก้า นะครับเมื่อจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ หก นะครับภาพโมเมนต์นี้ก็เป็นภาพโมเมนต์สุดซึ้งนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับชายที่ชื่อว่านะครับพยายามนะครับอย่างหนักมาทั้งชีวิตนะครับก็เข้ามากอดนะครับกับเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับอีกหนึ่งผู้ชายนะครับที่กัดฟันสู้มาทั้งชีวิตนะครับนะครับในที่สุดนะครับพวกเขาทั้งคู่ก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกนะครับผม นี่ก็เป็นภาพ สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันก็จูบถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม นี่ครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันนะครับ กับเพื่อนรักของเขานะครับ อาดัม ลานาน่านะครับ ขณะกำลังพานะครับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ในเดือนต่อในปีต่อปีเดียวกันนะครับ แต่เดือนต่อมานะครับ เดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพนะครับผม ในนัดนั้นนะครับ อาเดียนก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่คนสำคัญนะครับ ที่ช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลล้มทีมเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับ และเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับก็ก้าวขึ้นไปเป็นทีมฟุตบอลนะครับ สโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เมื่อคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ช่วงเวลาที่สวยงามณตอนนั้นนะครับ ปีต่อมานะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันก็พาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากรอคอยมานาน สามสิบ ปี ลิเวอร์พูลก็ได้กลับมานะครับ เป็นแชมป์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับ และนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันนะครับ ก็พาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกครับ ที่สนามเวมบลีย์นะครับผม และก็พาถ้วยนะฮะเอ้ย พา ปีต่อมานะครับ ปีเดียวกันนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ ภาพนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่จอร์แดน เฮนเดอร์สัน และเทรนต์อาร์โนลด์นะครับ พาถ้วย เอฟ เอ คัพกลับเมืองลิเวอร์พูลนะครับ และแชมป์สุดท้ายนะครับ ที่จอร์แดน เฮนเดอร์สัน พาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้สำเร็จก็คือแชมป์ถ้วยโล่การกุศลนะครับ Community Shield นะครับผม นี่ก็เป็น สิบสอง โมเมนต์ที่น่าจดจำนะครับ ระหว่างที่จอร์แดน เฮนเดอร์สัน เป็นผู้เล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลครับผม ประเด็นต่อมานะครับ เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ ก็ออกมาเปิดเผยนะครับ ยี่สิบเจ็ด รายชื่อนักเตะที่จะไปปีซีซั่นต่อที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลก็ออกเดินทางไปประเทศสิงคโปร์แล้วนะครับ โดยลิเวอร์พูลนะครับจะลงแข่งเกมอุ่นเครื่องอีก สอง เกมนะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์เจอกับทีมเลสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก่อนกลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับ รายชื่อผู้เล่นทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ที่ได้ออกเดินทางไปปีซีซั่นต่อที่สิงคโปร์มีดังนี้นะครับ ก็มีอลิซงนะครับ โกเมส ฟานไดค์ โคนาเต้ ดีอาร์ต โซโบสไล นูเยส แม็กอลิสเตอร์ ซาร่า อาเดียน โจน กักโป เอเลียส โชตา ชิมิกาส โรเบอร์สัน มาติป คาส คารอน โดก แมคคอนเนล เคเฮอร์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน คูมาส คอนซา โมเสก เฟลาเอนดอฟ นะครับผม มาต่อมาเลยนะครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับก็เปิดเผยภาพนักเตะนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ ไปนะครับสนามบินนะครับ เพื่อเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ นี่ครับโชต้านะครับ ก็เรียกได้ว่า ฟอร์มร้อนแรงนะครับ ช่วงนี้ครับยิงประตูได้เรื่อยๆนะครับ มีนัดล่าสุดเท่านั้นนะครับ ที่ทำประตูไม่ได้นะฮะ เจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็พาลูกทีมนะครับ ออกเดินทางไปประเทศสิงคโปร์นะครับ เจอร์เก้นคล็อปนั้นก็บอกว่าเขาค่อนข้างนะครับ ประทับใจนะครับกับประเทศสิงคโปร์เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสนามที่ประเทศสิงคโปร์นั้นค่อนข้างพร้อมนะครับ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ที่เหมาะกับการนะครับให้ทีมฟุตบอลมา pre-season ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ มาติปนะครับก็ยังคงอยู่กับทีมต่อไปนะครับ แต่ฟอร์มนัดล่าสุดนะครับ ก็ทำแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกนะครับ กังวลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะมาติปนั้นดูเหมือนว่าจะเลยจุดพีคไปแล้วนะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับ หวังว่าเจติปนะครับของพวกเรานะครับจะฟอร์มเข้าฝักอีกสักฤดูกาลหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างเป็นห่วงมากนะครับ อยากให้ลิเวอร์พูลซื้อกองหลังเพิ่มนะครับ เพื่อมาทดแทนนะครับ หรือช่วยเหลือโจเอลมาติปให้ไวที่สุดนะครับ เอเลียสนะครับก็ออกเดินทาง ไปด้วยเช่นกันนะครับ และน่าจะได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นนะครับใน สอง เกมนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับโซโบสไลนะครับก็ออกเดินทางไปเช่นกันนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดว่านะครับโซโบสไลนะครับอาจจะยังไม่พร้อมนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับ แต่เกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับโซโบสไลจะได้ลงสนามอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ก็เป็นเหล่าดาวรุ่งนะครับที่ต้องรีดเค้นนะครับความสามารถและฟอร์มการเล่นของตัวเองออกมาให้ได้นะครับ ถ้ายังอยากนะครับมีอนาคตต่อที่ลิเวอร์พูลนะฮะก็เรียกว่าต้องบอกคำเดียวว่าสู้ๆน้องๆนะครับผม เบนโดก็มาครับล่าสุดเบนโดนะครับก็ได้รับความสนใจจากสื่อนะครับมวลชนอย่างสายหงนะครับและนักข่าวสายหงพากันเชียร์เสมอนะครับว่าเบนโดนี่แหละครับคือหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญนะครับของทีมลิเวอร์พูลนะครับชุดใหญ่ประจำฤดูกาลนี้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเบนโดนั้นนะครับมีศักยภาพนะครับที่ดีพอนะครับที่จะอยู่หนึ่งในรายชื่อนักเตะนะครับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเบนโดก็ยังคงจะต้องนะครับพัฒนาตัวเองนะครับต่อไปนะครับเจ้าหนูรายนี้อายุยังน้อยอยู่นะครับอายุยังไม่ถึง สิบเก้า เลยนะฮะก็นะฮะ ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ฟานไดนะครับว่าที่กัปตันทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่า ในประมาณวันสองวันนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะออกมาประกาศเรื่องข่าวเรื่องการแต่งตั้งฟานไดนะครับกับการเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับ ซาร่าครับก็พร้อมนะฮะ ซาร่าก็ยิงไปได้หนึ่งประตูนะครับ แล้วก็ ปั้นแอสปั้นนะครับนูนเยสนะครับอย่างต่อเนื่องช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับซาร่ากับนูนเยสเล่นเข้าขากันมากจริงๆนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกนะหนึ่ง connection ที่น่าจับตามองในฤดูกาลใหม่นี้นะครับ เพราะดูเหมือนว่าซาร่าและนูนเยสนะครับจะเริ่มรู้ใจกันในสนามมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราชาวลิเวอร์พูลนะฮะ อาโนกับสมิการ์ดนะครับก็ยิ้มกันอย่างสนุกสนานผ่อนคลายนะฮะ โรเบิร์ตสันนะครับออกเดินทางไปเช่นกันนะฮะ นี่ครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นภาพนักเตะลิเวอร์พูลนะครับระหว่างออกเดินทางไปประเทศสิงคโปร์นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากเจมส์เพียร์สนะครับเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์คนดังจากเว็บไซต์ The Athletic ได้ออกมารายงานว่าฟาบินโญ่นะครับไม่ได้ออกเดินทางไป pre-season กับลิเวอร์พูลที่สิงคโปร์ก็เป็นเพราะว่าฟาบินโญ่นะครับกำลังจะได้ย้ายไปร่วมทีมอัลอิติฮัดแล้วนะครับแม้ก่อนหน้านี้นะครับการเจรจากันระหว่างลิเวอร์พูลและทีมอัลอิติฮัดจะหยุดชะงักนะครับแต่ตอนนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ยังคงเจรจาร่วมกันอยู่เพื่อให้กระบวนการซื้อขายนั้นเสร็จสิ้นและข่าวลือเรื่องสุนัขของฟามินโญ่ทางเจมส์เพียร์สนะครับก็ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับสุนัขของฟามินโญ่ไม่ได้มีผลทำให้การเจรจานั้นล่าช้าแต่อย่างใดนะครับส่วนเตียโก้และบายเซติดนั้นนะครับไม่ได้ไปซีซั่นต่อที่สิงคโปร์ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาทั้งคู่ยังคงนะครับต้องฟื้นฟูอาการบาดเจ็บกันต่อที่ลิเวอร์พูลนะครับก็เรียกได้ว่านะครับ อาการบาดเจ็บของเตียโก้และบายเซติกค่อนข้างจะหนักมากเลยทีเดียวนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับได้เลือกโรมิโอ ลาเวียกองกลางของทีมเซาท์แฮมป์ตันมาแทนที่ฟามินโญ่นะครับการยื่นข้อเสนอแรกจำนวน สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไปแล้วนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงเจรจากับเซาท์แฮมป์ตันต่อไปด้วยความมั่นใจว่าจะสามารถประนีประนอมกันได้นะครับผมเจมส์เพียร์สนะครับก็ถึงขั้นกับใช้คำว่านะครับ with นะครับ R นะครับ but talks between the clubs are ongoing with confidence เลยนะครับ นอกจากโรมิโอ ลาเวียแล้วนะครับเจมส์เพียร์สก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทีมลิเวอร์พูลก็ยังมีทางเลือกอื่นๆให้รอนะครับเพราะลิเวอร์พูลยังสนใจชีคดูกูเล่ของคริสตัลพาเลซโซฟิยานอาราบัตของฟิออเรนติน่าไลอันกาเรนเบิร์สของทีมบาเยิร์นมิวนิกและคาวินฟิลิปของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนเดิมนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากเจมส์เพียร์สครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ซึ่งก็เหมือนเช่นเคยนะครับผมก็พยายามคัดข่าวนะครับจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ มานำเสนอนะครับ โดยในวันนี้นะครับมีนำมาฝากเพียง สอง แหล่งข่าวเท่านั้นนะครับ แหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือโรมาโน่นะครับ โรมาโน่นะครับได้รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอซื้อโรมิโอ ลาเวียเป็นครั้งที่สองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยยื่นข้อเสนอในราคา สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ บวก add-on อีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ รวมทั้งหมดเป็น สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลและเซาท์แฮมป์ตันได้เริ่มเจรจากันในส่วนของรายละเอียดต่างๆ รวมถึงเงื่อนไขการจ่ายเงินแล้วนะครับ เซาท์แฮมป์ตันก็ยังคงต้องการค่าตัวลาเวียประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ และโรมาโน่นะครับยืนยันอีกครั้งว่าทีมอาร์เซนอลหยุดให้ความสนใจในตัวโรมิโอ ลาเวียแล้วนะครับ เนื่องจากดูเหมือนว่าโทมัส ปาเตน่าจะอยู่กับทีมอาร์เซนอลต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผม แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือซาชา ทาโวลิเอลี่นะครับซาชา ทาโวลิเอลี่นะครับนักข่าวสายฟุตบอลเบลเยียม ซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับและรายงานข่าวนะครับอัปเดตเกี่ยวกับข่าวลาเวียอยู่เสมอนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวของลาเวียอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลนะครับได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่สองซื้อลาเวียอย่างเป็นทางการแล้วจริงในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์รวม add-on นะครับขณะนี้ลิเวอร์พูลและเซาท์แฮมป์ตันกำลังเจรจาเรื่องโครงสร้างการจ่ายและรับเงินกันอยู่นะครับและคาดว่าน่าจะตกลงกันได้ในอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับหรือในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้านะครับนอกจากตอนนี้ลาเวียนะครับจะพร้อมตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลแล้วลาเวียนะครับก็พร้อมเดินทางไป pre-season ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับกับลิเวอร์พูลเช่นกันเนื่องจากเขานะครับสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลิเวอร์พูลได้ตั้งนะนานแล้วนะครับได้ตั้งนานแล้วครับนอกจากนั้นแล้วนะครับซาชา ทาโวลิเอลี่นะครับยังออกมาอัปเดตเพิ่มเติมไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับว่าแม้ตอนนี้นะครับจะมีข่าวออกมาว่าทีมเชลซีพร้อมที่จะปาดหน้าคว้าตัวลาเวียไปร่วมทีมหลังมีปัญหาเรื่องการซื้อมอยเซสไกเซโดแต่ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ยังคงเจรจากับทางเซาท์แฮมป์ตันต่อเหมือนเดิมทีมลิเวอร์พูลยังคงเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้ตัวลาเวียไปร่วมทีมมากกว่าทีมเชลซีการที่ลิเวอร์พูลนะครับได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถือเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้ลาเวียเลือกลิเวอร์พูลนะครับจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นแม้ว่าทีมเชลซีจะเสนอจะนะครับจะเสนอซื้อลาเวียในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์แบบที่ทีมเซาท์แฮมป์ตันต้องการก็ตามนะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดจริงๆนะครับจากซาชานะครับนักข่าวสายฟุตบอลเบลเยียมนะครับที่ออกมา confirm นะครับว่าแฟนบอลชาวลิเวอร์พูลนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแม้ว่าจะมี ข่าวนะครับของเชลซีนะครับหวังจะปาดหน้าคว้าตัวลาเวียออกมาในวันนี้นะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นตัวเต็งนะครับลาเวียเลือกลิเวอร์พูลครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ